แล้วนะ
นิว
ครับ
วันนี้วันนี้รับบทอินฟลูเอนเซอร์
ครับ
เป็นไงบ้างกับงานของงาน
ก็ได้เป็น Influencer of NARS Light Reflecting แล้วครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นครอบครัว เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของ NARS แล้ว ก็ดีใจมากเลย แล้วก็วันนี้ได้ออกงานอย่างจริงจังครั้งแรกกับทาง NARS เลยครับวันนี้ก็แฟนๆก็มาหากันค่อนข้างเยอะเลย
วันนี้มันมีเป็นธีมของ Beauty Platform Collection ของ NARS
ใช่ครับ ก็คือตอนนี้แป้งนางฟ้า แป้งนางฟ้าของ NARS นะครับ NARS Light Reflecting Setting Powder เขามีคอลเลกชันใหม่ก็คือนี่ตัวนี้เลย
อุ้ย
เฮ้ย
สวยจังพี่
จะเป็นลายเป็นลายผีเสื้อปกติแพ็กเกจเขาจะออกสี
ดัง
ดำๆใช่ครับ
ด
ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีคอลเลกชันวาเลนไทน์บ้าง แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นลายผีเสื้อครับ เป็น The Beauty Transform Collection ซึ่งเป็น Limited Edition ด้วยทำขายแค่ในเฉพาะเอเชียเท่านั้นก็คือหมดแล้วหมดเลย
ดูจากข้างในก่อนว่ามันมี
มันพิเศษยังไงล่ะมันพิเศษยังไงอ่ะ
ข้างนอกเป็นลายผีเสื้อ เปิดข้างในก็
จะมีผีเสื้อออกมา
วิ่
ออกไป
ไม่มีไม่มี ตัวแป้งเขาก็จะเป็นทำเป็นพิมพ์ลายผีเสื้อเหมือนกันอยู่ข้างใน น่ารักมากเลยครับ หมดแล้วหมดเลย
ำขายขายที่ในเอเชียด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแค่ในเอเชียด้วย
คนน่ารักพิเศษของแป้งนางของแป้งนางฟ้าอันนี้ที่นุนิวชอบจริงๆคือว่าอะไร
คือปกติอะผมใช้ทั้งรองพื้นแล้วก็แป้งนางฟ้าด้วย ตัวรองพื้นก็คือใช้ทุกวันอยู่แล้ว ซึ่งดีแล้วก็ส่วนแป้งนางฟ้าอันนี้แบบคิดว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่ามีหลายคนติดใจถูกใจอยู่แล้วด้วย ซึ่ง ตัวเนี้ยเขาจะช่วยแบบ ทำให้ผิวเราสวย glow ใช้ปิดใช้ปิดลุคของเราได้ แล้ว ตลอดทั้งวันเลย หรือว่าใช้ touch up ระหว่างวันก็ได้ด้วย เป็นตัวแบบ finish look ได้เลยครับทำให้ผิวของเราสวยเล่นแสงจะแสงไหนก็ไม่ต้องกลัวเลย
ฝากให้ฝาก
ครับก็ฝากเอ่อนุนิวกับ NARS ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากน้องแป้งนางฟ้า แล้วก็รองพื้นนางฟ้าด้วยจาก NARS Light Reflecting นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง NARS อีกครั้งที่ได้เลือกผมให้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะครับได้เป็น Influencer of NARS Light Reflecting
ช่วงนี้ถือว่ามีอะไรดีๆน้องพรีเซนเตอร์เข้าได้รับรางวัล ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีติดลุ้นอีก
อ๋อ วันนี้ใช่ไหมครับใช่วันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปต่อ แต่แต่เหมือนเขาประกาศไปแล้วว่าได้รับรางวัล เดี๋ยวต้องไปรับรางวัลต่อ
เห็นไหมเรื่องนี้เหมือนคว้ามาแบบ
กลายเป็นช่วงเดินสายของนุนิวรับรางวัลเดินสายรับรางวัลของนุนิวหรือเปล่าช่วงนี้
ไปไปทุกเวที
ช่วงนี้ก็เอ่อ <laughs> เดินสายรับรางวัล เดินสายก็ดีแล้วแหละครับรู้สึกว่า
ครับ
ก็คืออย่างที่ผ่านมางาน Nine Entertain ก็ได้รับรางวัลจากทางคณะกรรมการด้วย แล้วก็ได้รับรางวัลจากที่เอ่อแฟนๆได้ช่วยกันโหวตให้ด้วยครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวไป Kazz Award ก็แฟนๆก็ช่วยกันโหวตให้อีกใช่ก็ขอบคุณมากๆเลย
ในฐานะคนทำงานมันหาย
ภารกิจมันเยอะเหลือเกิน
ในฐานะคนทำงานเพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะเราอย่างคราวที่แล้วเราก็คือทุ่มเทกับงานเลยแต่เป็นแบบมันประสบความสำเร็จในเดือนนี้
ก็ถามว่าหายเหนื่อยไหมหายเหนื่อยขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่าเวลาแบบเรา ออกผลงานมาอย่างเงี้ยแต่ละผลงานก็แลกมากับความตั้งใจความพยายามของของผมเนาะแล้ว เวลาที่แฟนๆชอบหรือว่าช่วยกัน support สนับสนุนอย่างเงี้ยแล้วจนได้รางวัลด้วยก็คือช่วยเติมพลังช่วยทำให้ผมแบบ หายเหนื่อยจากความตั้งใจที่เราทุ่มลงไป
ข้ามฟ้าเคียงเธอ
ครับ
ที่ตอนนี้มาแรงมากกับซีรีส์
อ๋อตอนนี้ on ครับ
ออกมาแล้วเป็นไงบ้างนุนิวเรา fulfill ขนาดไหนคุณชมมาก
ดีใจมากที่ทุกคนได้เห็นซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับตอนนี้ก็ on ไปสี่ อี พี แล้ว ช่วง อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ละ อี พี ก็จะมีเอ่อ คนดูเยอะ มากขึ้นเรื่อยๆคนอยากมาทำความรู้จักอย่างช่วง อี พี สี่ ที่ผ่านมานี้ครับก็ พี่ออฟก็บอกว่าแต่หลังบ้านคือคนดูเยอะขึ้นเป็นเท่าตัวเลยซึ่งเห็นแล้วแบบโอ๊ยดีใจจังที่มีคนมาดูข้ามฟ้าครับก็จะมีอีก หลาย อี พี เลยให้รอติดตามแต่ว่าจะมีบางคนที่แบบ อาจจะอยากรอให้จบก่อนแล้วก็ค่อยดูทีเดียวอันนั้นก็ไม่ผิดครับแต่ว่า อยากจะให้ทุกคนมาดูพร้อมกัน จะได้แบบ ปั่นเวลาปั่นเทรนด์ X ด้วยกันอย่างเงี้ยมาสนุกมากเลยครับ
หลายคนชม
คอยวีดไปพร้อมกัน
หลายคนชมเรื่องความอลังการเวอร์วังมากทุ่มมากสำหรับออปชั่น
ทุ่มทุ่มสุดๆเลยครับทุ่มแบบทุ่มในสุดไว้ บี ที เอส ข้ามฟ้า วิ่งผ่านไป
วันพี่เทสผ่านพอดี
ตรงนู้น ใช่ ก็เรียกว่าทุ่มมากๆทุ่มกับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น production ภาพเพลงแล้วก็ทุกอย่างของข้ามฟ้าชุดโอ้โหคือแบบ เรียกว่ายังหาจุดที่ ไม่ทุ่มไม่เจอเลย
อืม
เพราะว่า อี พี ล่าสุดการเต้นรำแล้วก็รวมพูดใช่ไหม
ใช่คือเยอะ
อลังการมาก
อี พี สี่นี่มีอะไรหลายอย่างให้เซอร์ไพรส์มากๆเลยครับเปิดมาก็คือเล่นเปียโนร้องเพลง
อืม
ต่อด้วยเอ่อ พูดหลายภาษาแล้วก็เป็นงานเต้นรำที่สวยมากๆแล้วก็มีแบบ location ที่แบบเข้าขึ้นเข้าถ้ำที่แบบโอ้ยไม่รู้ไปหา location มาได้จากไหนครับคือสวยมาก
แล้วก็รวมนักแสดงรุ่นใหญ่ระดับ top ของประเทศไปรวมไว้ในซีรีส์เรื่องเดียวกันหมดเลย
เป็นครั้งแรกของผมที่ได้ ร่วมแสดงกับ นักแสดง รุ่นใหญ่เยอะขนาดนี้หลายท่านขนาดนี้ครับ
เป็นไงบ้างน้องนิวมันมันยากขนาดไหนวันหลายคนชมการแสดงของน้องนิวเหมือนกันว่ามันเล up level ขึ้นมาเยอะมากเหมือนกันสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ก็สำหรับผมก็ห่างจากห่างหายจากการแสดงไประยะเวลาหนึ่งเนาะระหว่างนั้นก็คือ พยายามทำความเข้าใจการแสดงมากขึ้นแล้วก็ มีการเวิร์กช็อปเรื่อยๆอยู่แล้วครับซึ่งรู้สึกว่าครั้งนี้ผลงานที่ออกมา เราผมพอใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆเลย ถ้ารู้สึกว่า เราทำได้ ถ้าสำหรับตัวเองนะเราทำได้ เราทำได้เราแบบพอใจแล้วเต็มที่มากๆแล้วด้วย ก็ดีใจที่ทุกคนชอบแล้วก็เข้ามาแวะเข้ามาชื่นชมความอลังการของซีรีส์ครับ
ล่าสุดเปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคเห็นแวบๆแต่ว่าวันนี้ซ่อนไว้
ใช่ <laughs> วันนี้แอบไว้ก่อนนะเพราะว่าเราเป็นครอบครัวของ
เออ
NARS แล้ว
อ๋อ
แล้วก็รูปที่ปล่อยออกไปก็คือจะเป็นเราก็จะเห็นว่าเป็นผมสีน้ำตาลเข้ม
อ่า
ใช่ครับวันนี้ก็อยากจะมาให้ตรงกับให้
คอนเซ็ปต์
คอนเซ็ปต์ของของ NARS นะครับก็เลยยังแอบน้องเออสีบลอนด์
ไว้ก่อน
ไว้ก่อนครับแอบไว้ก่อน
กับลุคนั้นชอบขนาดไหนครับถึงตั้งใจเปลี่ยนเพื่อให้ความแปลกใหม่ให้กับตัวเอง
เปลี่ยนลุคคือนี่เป็นการทำสีผมครั้งที่สองเปลี่ยนสีเป็นสีที่สองในชีวิตนะครับก็สีแรกก็คือจะเป็นสีที่ถ่ายข้ามฟ้าสีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสีบลอนด์ก็โอ๊ยอยากทำสีนี้มานานแล้วเพราะว่าปกติก็จะเห็นเอ่อไอดอลเกาหลีเขาก็ทำกันเนาะเราก็อยากจะเป็น <laughs> ไอดอลเกาหลีมี feel เป็นไอดอลเกาหลีบ้างเปลี่ยนแล้วก็รู้สึกชอบนะครับแล้วยิ่งตอนนี้แบบผมผมก็ไว้ทรงแบบยาวด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ซ่อนไว้อยู่
ที่จริงล่าสุดก็มีโพลนะบอกว่าอยากจะเห็นวงการ T-Pop รวมนุนิวโชกุนเลโก้
เรารู้ว่า ก็
มีแต่สะโพกของ T-Pop ทั้งนั้นเลย
อ่า
เขาอะไรอย่างเงี้ย
มารวมไว้บนเวทีเดียวกันจะเป็นไปได้ไหม
อยากเห็นอยากเห็นซีนนี้
ผมว่าสักวันหนึ่งอ่ะต้องมีอยู่แล้วคือผมมาอยากอยากไปร้องเพลงไปเต้นกับเอ่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆใน T-Pop มากๆแล้วยิ่งถ้าเป็นแก๊งเสาหลักสะโพกนะโอ้ยอยากจะลองจอยดูมันน่าจะสนุกมันน่าจะแบบสุดๆไปเลยครับผม
จริงๆ เออ เคยคิดภาพไหมว่าถ้าเหล่าสะโพกมารวมตัวกันมันจะเป็นยังไง
คิดอยู่ครับ
เราเราสู้เขาได้เราสู้เขาได้ใช่ไหม
ก็คือคิด เอออาจจะไม่พลิ้วเท่าแต่ว่าเราก็จะ <laughs> ก็จะทำให้เต็มที่
เออ
จะแบบมันน่าสนุกมากเลยครับอย่างงานเอ่อโอลิมป๊อปที่ผ่านมาก็ไปดูย้อนแล้วรู้สึกโอ้ยอยากไปด้วยจังแต่ว่าเราติดงานพอดีใช่ครับติดคิวงานก็เลยอดไม่ได้ไปเลย
แต่ปีนี้ยังมีอีกหลายโปรเจกต์รออยู่ถูกปะ
ใช่ครับปีนี้มีเอ่อก็นอกจากข้ามฟ้าที่จะ on ไปเป็น อี พี สิบสี่นะครับตอนนี้ on ไปสี่ อี พี แล้วก็มีเพลงก็พวกเอ่อซิงเกิลของผมต่างๆก็เดี๋ยวหลังข้ามฟ้าเดี๋ยวก็จะจะเริ่มทำอัลบั้มแล้วด้วยครับใช่ครับอัลบั้มจริงจังแล้วก็ปลายปีนี้มีหนึ่งโปรเจกต์ที่สำคัญมากๆก็คือเป็นภาพยนตร์ที่ผมเล่นกับทาง จี ดี เอช นะครับใช่ก็เอ่อถ้าจะไม่ผิดน่าจะเข้าโรงวันที่สิบธันวาน่าจะใช่นะครับช่วงปลายปีถ้าเกิดว่าคลาดเคลื่อนยังไงก็ขอโทษด้วยแต่อยู่ประมาณช่วงนั้นแหละ
อันนี้ถ่ายทำเสร็จหรือยังหรือว่ายังอยู่ในขั้นตอนการทำงานอยู่
ยังถ่ายอยู่ครับใช่เราปิดเทอมไปหนึ่งเดือนด้วยเอ่อขั้นตอนของของหนังนะครับใช่
ยังถ่ายอยู่
ปิดวะปิดเทอมก็คือพักพักการถ่ายทำไปประมาณเดือนกว่าๆเพื่อมีเหตุผลอยู่ทุกคนจะรู้ว่าทำไมเราถึงต้องปิดเทอมตอนนี้กลับมาเปิดเทอมแล้วใช่
อีกเรื่องหนึ่งคอนเสิร์ตเดี๋ยวที่สิงคโปร์เพิ่งประกาศ
มัน
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวจะมีเอ่อทัวร์คอนเสิร์ตหลายที่เลยหลังจากนี้นะครับก็ เป็นคอนเสิร์ต Dreamcatcher ที่จัดไปเมื่อสิงหาปีที่แล้วครับคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกอย่างเต็มตัวของผมที่ไทยนะครับแต่ว่า ได้ไปที่ญี่ปุ่นมาแล้วแหละครั้งหนึ่งแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะเริ่มไปทัวร์ตามเอ่อต่างประเทศแล้วหลายๆที่เลยแล้วก็ไม่ได้ไปแค่ที่เดียวด้วยไปแบบ
หลายที่ใช่ไหม
หลายที่เลย
อันนี้ถ่ายเดี่ยวคนเดียวไหมครับหรือว่ามีเพื่อนๆด้วย
ออกไปคนเดียวครับ
คุณหยองแจ้
อะไร world tour เหรอ
เป็น world tour
กี่ประเทศประมาณประมาณคร่าวๆ
ตอนนี้ก็รู้ประมาณสี่ไม่แน่ใจว่าจะมีเพิ่มอีกไหมครับ
สมมง Global Star
ไทย Global Rising Star
เออ
รางวัลที่ได้รับจาก Nine Entertain วันก่อน
สมมงสมมงแล้วสมมงแล้ว
แล้วน่าจะประมาณร้อยๆกว่าประเทศ
สมมงนะ
สมมงแล้วกับ
ก็ Nine Entertain ให้มาแล้วเราก็ต้อง
เอาไม่ถึง
ก็ทำให้สมมง
ทำให้สมกับรางวัลหน่อย
เออ
เออ
หรือว่าทางแบบแถบอื่นด้วยไหมยุโรปหรือว่าแค่
เขา global star แล้วไง
เอ่อทางยุโรปยังไม่ยังยังไม่แน่ใจครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปก็อยากไปเพราะว่าไม่ได้ไปนานมาก
ก็ต้องไปทุกที่
เออ
แล้วครับ
มีโอกาสเนาะถ้ามีโอกาสจะไปเสนอ
ถ้ามีโอกาสอยากไปอยากไปหาแฟนๆที่ฝั่งยุโรปอเมริกาบ้าง
โอเค ขอบคุณนุนิว
มันมีจะต้องการอะไรเดี๋ยวไม่
ครับ